สบายดีพ่อแม่พี่น้องพอพอใคแล้วส้นเก่าสินเกกับสองสาวชะลาวันนณีออกมาล่ะนี่ผักบ่งเต่งงามๆเดีเก็บไปพัดอืมมีหอยอันนี้เฮ้ยหอยจูบนี่คือหลายหน่วยเทนวยหน่อยมีมนี้มาหาหอยไปให้ใส่ตะบะขูดนะแล้วก็เก็บผักบุงนะไปกินกับตะบะขูดมันหย่อนวานให้นี่สะออนผักบง

cái cái yến sò sili, tôi chắc phải ănเอง, hói chìp, hói chìp, hói chụp lái, bung bùng á, mali, cái bung bùng, bắt phát con, phát kim sapphire, ní hết rồi, hói nhảy, tabo, ní ní hói sili bọc môi chili môi chili em bắc hai anh tục con ơi ní gầm mì ai dai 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 đây, đây. Hồi, hồi, hồi. Ý, đây ลอใหญ่นึงเดี Good morning. Good morning. In ๋ยวจะได้น้องบุนีดึงบุงเลยแค่นี่เก็บมีผวกบุงร้ายน้ำบริอึดเ้าสมัริเก็บในผนัในคลองวจูกระ้ายตัวหน่วยหน่อยพวดหน่วย่ั่เอาเไปแก่นี่หวจูไปหน่ย้ายเดะ

đây, đấy, là Có thể song nối đây hoi Ung la mưa đeo, mi tung dang Có thể song nối nơi bọc nha nè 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 con nè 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 เดนน์นนั่นหอยฮะอยใหญ่ป่จ๊ะนี่นี่น่จะบอนี่งเห็นบะข้างล่างนะเห็นไหเอออ่เด็กีเด้อได้ส่นิงแล้วไก่มืนดีหน่อยหนอยใหญ่บ่อยอยนิดหน่อยละอ้วนมันอยู่ในพักบ่งนี่นะลายหอย สิดึงเอาผักบกทุกคนได้นี่เจอหอยแล้วทุกคนมีตะไคร้มันถั่หอยยืนยืนในป่าหญ้าน้อนอยู่ก็เล็กๆนี่เหยียบแม่นี่เหยียบเหยียบด้วยลูมลูมเมึงฮุบมีเหยียบในที่งเลตายแล้วฮ่าให้น้อหนี่หน่อยหนึ่งฮะหน่อยหนึ่งลงไม่ได้บอกว่าว่าต้องลงเฮงอยุดเงินเลยไงนี่เออ เออนั่นแหละพอดีเลยใช่ไหมเนาะนี่นี่เหน่อยเหลืองๆนี่เห็นอ่ะคือฟึ่งเรื่อยๆวะนี่เหยียบนี่อย่าเหยียบลงหลุมเลอะนี่เหลืองๆนี่ยเห็นอ่ะเออนั่นแหละหนวดป้าไก่เลยเห็ดดีๆเดี๋ยวมันสิตุงเออนั่นแหละชุ่มๆบอกแตาเพ่อน น no да. no ี่เหอนไหมนี่หนุ่ยงามเลยนี่ใยไลช่องหน่วยบักใหญ่หนึ่งงามขนาดบึงไม่ไข่มันเต็มเลยนี่ค่ะใยไลายแล้วนี่เห็นอีกแล้วหน่วยหนึ่งนี่หน่วยบักใหญ่เลยนี่อ้วนขนาดแต่บ่เห็นไหมหน่่ยงามหนึ่งนี่ไง mình có chan, nó chim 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 đi đi chim à, đi chim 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 ông chim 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 này chim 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 đi chim chim đi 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 ừ. ไี่ไงนี่ป่าหยา่หลายอ้าบุงกือแต่ใหญ่ใหญบุงกือก็ขึ้นลายแทะนี่นี่นี่ใกล้นี่ไนี่ยแเบอร์เนี่ยจะได้ใหญ่บ่อื้อมาแบบสีนเห็นลงไปมันหกโคบ่เห็น Long thôi lùm, bữa này A lông kênh nê li. Li Thấy, thấy xuống nếp cái lưỡi này nô đây hà nô nô, lại này nô. Bun kai ní nèm ăn yên nê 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 nô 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 như nô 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 cây à, lông nô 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 bắc มันอยู่เป็นจุ่มบอกบอกแล้วว่ามันลายอย่างนี้เนาะลงไปแล้วยังยังบไลงยเดี๋ยวเดีุกลุโลลุบโลอยู่บังบุกคือโดนลายดิเออได้แล้วเออได้แล้วเห็นบ้าไกลไกลเลยเขาตัวให้ไงเลยเออเขาเป็นลูกถือว่าจะเป็นลงมันเลิกมาเกี่ก่อนใส่ก็มันนักเลย ha ma hòn hòn rồi đó nè xình theo ha ma bọc cổ cầm nhanh nhanh đây ồn ồn cổ cổ sau đó nè hồi, nó nó này này. hồi cái mái tên hồi nhanh อนเก็บคือคิดว่าสิบ่ได้หลายปานนี้มาเทคือเต็มเล